ภาพยนตร์โฆษณาของ ISUZU ครับชุดใหม่โดยเฉพาะกับ ISUZU 2.2 DDI MAXFORCE เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็สามารถติดตามรับชมได้ในโรงหนังโรงภาพยนตร์ของ SF ทั่วประเทศเลยทีเดียว น่าติดตามมากครับสำหรับภาพยนตร์ชุดใหม่ชุดนี้ของทาง ISUZU นะครับโดยเป็นการร่วมมือกันระหว่างผู้บริหารนะครับของทางบริษัทตรีเพชร ISUZU เซลนะครับและทางผู้บริหารของทาง SF Corporation นะครับรายละเอียดเป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามสัมภาษณ์นะครับ
ครับก็ ที่สนามบุรีรัมย์นะครับก็จริงๆก็เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยครับแล้วก็รู้สึกว่าสานฝันมากเพราะเราเป็นคนที่แบบชอบขับรถชอบความเร็วอะไรอยู่แล้วครับก็พอได้ไปก็โอ้โหมันมากๆรู้สึกว่าไม่อยากจะออกจากสนามเลยครับ
Digital Sound Check presented by Isuzu 2.2 DDI MAXFORCE.
เมื่อกี้เพิ่งรับชมไปนะครับกับตัวโฆษณา Digital Sound Check นะครับก็รู้สึกว่าโหมันเร้าใจมากจริงๆด้วยระบบเสียงของ SF นะครับแล้วก็ตัวภาพโฆษณาของตัวของ ISUZU นะครับเรารู้สึกว่าเหมือนเราได้เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในรถคันนั้นเลยแล้วก็เหมือนได้ขับจริงๆครับผม